ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight กับด่านที่อยู่อาศัยของครอบครัว โอเค วันนี้ผมก็จะเป็น Ghostface เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งโน้นอะ โอเคครับ เดินหาผู้รอดชีวิตแล้ว โอ้ยเช็คฝั่งขวากันดีกว่า ไม่มี ไม่ได้ยินเสียง ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมี น่าจะในบ้าน ในบ้านก็ไม่มี ห้องนี้เปล่าวะ เฮ้ย นี่ไง มีรอยเดิน เคยเจอละ ดู ส่องดูสิ ส่องดูสิ เฮ้ย มันเห็น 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 โอ้โห ทีเดียว มานี่เลย นั่งแอบมองตั้งนาน ไอ้แก ไป ยังไม่มีใครปั่นนี่หว่า เครื่องแดงๆน่าจะมีคนปั่นนะ โอเค เช็ค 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 โอ้โหย โทเทม โอเค กลับเข้าสู่โหมด stealth นี่ไง ชัดเลย มอง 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 อยู่ไหนละ เมื่อกี้มองไอ้แก่จะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ยโอเค ไอ้นี่เต็มแล้วไม่ใช่ไอ้แก่ ไอ้ตัวมีไฟฉาย มีไฟฉายเป็นภาระรู้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกระทืบเครื่องก่อน เดี๋ยวมีไฟฉายอีกตัวไหมเนี่ย เกี่ยวปะ โอเค ไปเก็บไอ้แก่เลย ไอ้แก่มันอยู่ไหนนะ จะโมลิมัน ผมจะโมลิมัน ครั้งที่แล้วโมลิไม่ครบ4คน คราวนี้ต้องได้ครบ จะไม่ปล่อยให้เหลือรอด โอเค โอเค ไอ้แก่เจ็บอยู่ใช่ไหม โอเค โอเคเลย อย่างนี้แหละ พี่ชอบ ไปไหน โอ้ยเชี่ยไม่โดน <laughs> โดนไหม อะไรเล่า อะไรเล่า มานี่เลย ไอ้แก มานี่ มองไม่เห็น นี่ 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 โมลิเข้าไป ขอเซลฟี่ที ชึบ สวย เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งศพ <laughs> เมื่อกี้ตัวผู้หญิงอยู่ไหนวะ โอเค ตอนนั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปโมลิไอ้ผู้หญิงตอนนั้นดีกว่า ปั่นเสร็จไป2เครื่องน่าจะเครื่องนั้นแหละ ไม่เห็นวะ เอ้าเครื่องไม่ได้ปั่นนี่หว่า มันจะวิ่งไปที่อื่นแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่งโน้นกันหมดละ เดินเสียเวลาอีกกู เสียเวลานะรู้ไหม เนี่ยมันน่าจะเครื่องนั้น นี่อะใช่เลย ใช่เลยโอ้ย ตามไปตามไป คนนี้น่าจะยังไม่โดนแขวนนะ อ๋อวิ่งไปทางนี้เหรอ ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นั่น ตายแน่ตายแน่เจ๊ ผมมีไฟฉายด้วย อ๋อฮะ หลอนนี่น่าโดนนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ย สเต็ปดีนะเนี่ย สัตว์ต้องถือไม้ละ โอ้ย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  ไปเข้าสมอสเตล โอ้โห สเต็ปดีจริงๆไอ้เจ๊ จับยิบ มีไฟฉายด้วย หาตรงนี้ละ เอ้ย มันปั่นตรงนู้นสักอ๋อนี่ไงเห็นรอย วิ่งละ อยู่ไหนกันอ้าวไอ้แก หวัดดีหวัดดี เอออะไรเล่าอะไรทำอะไรอยู่ หนีไปไหนเล่าจะหนีไปไหนเล่า น้องแก่น้องแก่ อ้าวโอ้ยเหี้ย ถือไม้ น่าจะมีคนไปช่วยละ มีไหมถ้ามีผมตามไป ยังไม่มีไหม เอาอีกแล้วเอ๊ะนั่นไงมีละโอเค เราจะตามไปโมลิ อ๋อเจอละ ไปหานี่ น่าจะวิ่งมาล่อให้เหรอ อยู่ไกลก็ดูด น่าจะวิ่งมาล่อให้คนนั้นหนีไป รออะไรครับเจ๊รออะไรรออะไรพี่มาอีกทางไปไหนจะเอ้ยจะไปไหน ไอคนนี้แขวนไปหรือยังวะ แขวนอีกก็ได้ไม่เป็นไร ไอสองคนนั้นน่าจะฮิวกันอยู่นะ คนนี้น่าจะยังไม่ได้แขวนนะ อ๋อแขวนไปแล้วรอบนึง ไม่เป็นไร คนนี้ทำงานอยู่เหรอ อ๋อไม่ เฮ้ย ใครมองใครมองใครมอง อ๋อเช็คเครื่องเช็คเครื่องโอเคไม่มี น่าจะเครื่องโน้น เดินกลางสะพานเลยเห็นปะล่ะ โอเคเรียบร้อย ช่วยกันอย่างนี้ เสร็จพี่ละน้อง น้องเสร็จพี่นะรู้เปล่า ไหนเอ่ย พี่ไหนแล้ววะ อ๋อนั่นไงแกมองไม่เห็นแกมองไม่เห็น อ๋อไม่ต้องแกล้งละ มันเห็น เฮ้ย ไปไหนล่ะน้อง ขอโมลิหน่อยนะย่าบังอีกแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่เลย เลือดออกปาก จัดไป ไอ้แกอยู่ไหน มึงอยู่ไหนไอ้แก ผมจำไม่ได้ว่ามีตอนไหนว่าที่โดนแขวนไว้ทีนึงละ เครื่องนี้ป่ะวะ เครื่องนี้ก็ไม่ใช่วะ เฮ้ยนี่ไอ้แก มึงนะมึง มอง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  โอเคเต็ม เดินอ้อมเดินอ้อม เฮ้ยมันเดินมาทางนี้ จะทำอะไรเหรอฮะทำอะไรเหรอ แกโมลิยังไม่ได้นี่หว่า แกคนเดียวเหรอมั้งที่ยังไม่ได้แขวน อ๋อโอ้ปั่นเสร็จแล้ว โอเครู้เรื่อง อย่างนี้เอง เดี๋ยวก็ต้องวิ่งมาช่วยแก อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย จะวิ่งไปละ เจ็ดมันสัมผัสได้ ไหนวะ นี่ไง นี่เสียงผู้หญิง เอ้าเฮ้ยหูฝาด โอ้โหอะไรของกูเนี่ย มั่วนะกูเนี่ย อะไรเฮ้ยแก มองกูทำไมเฮ้ยไอ้ผู้หญิงนี่ เสร็จกูมึงเสร็จกู อะไรเล่าอะไรเล่าเดี๋ยวพี่ก็มา อะไรเล่าอะไรเล่าจะไปไหน ขอโมลิมุมสวยๆหน่อย ตายไอ้แกโอ้ยัง อ่ะไป เฮ้ย เสร็จพี่ไหลน้องเอ้ยเอ้ย เอ้ย แกนี่มัน น่าฆ่าจริงๆ จัดไป ไอ้แก่นี่ก็รอตายไป <laughs> โอ้เสียดายที่ไม่ ได้โมลีแก่อ๋อจะโมลีครบ4คนละเอาออกได้ไหมเนี่ย เอ้ยซ้ำหมันไส้หมันไส้ เออเสียดายที่โมลีไม่ครบ เมื่อกี้น่าจะปล่อยมันมาช่วยนะจะได้ โมลีแก่ไปด้วย แต่ไม่เป็นไร รีบๆตายซิรีบๆตายซิ โอ้โห ช้าเนี่ย เอ้ยหมันไส้GG easy ครับผม โอเค Goodbye ครับผม